สวัสดีครับอยู่กับช่องหนุ่มสกลคนสว่างครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเกาหลีตกกาครับ เบิ่งแล้วครับเครื่องตกกาเพิ่น นี่ก็เป็นถาดครับ นี่แหละครับระบบการ เกาหลีเพิ่นก็เจ้าตกกาครับ เป็นเครื่อง อย่างดีเลยครับระบบน้ำระบบดิน พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ มื้อนี้จะเอาถาดใส่ครับ ถาดเปล่า นี่ครับดิน เนาะพี่น้อง บ้านเฮามีบ่ครับจังซี่ นี่เอาถาดใส่ครับ ถาดมันจะแล่นมาเอาดินลงก่อนครับ นี่ครับดิน มันเป็นดิน ดินแล้วก็จิมาผ่านน้ำก่อนครับระบบมัน ผ่านน้ำมาผ่านยาครับ ครับถังน้ำ มาผ่านยา ผ่านยา มาหาเม็ดเขาครับ มาหาเม็ดเขา เม็ดเขาที่มาหาดินครับสุดท้ายดินปกนะ ถาดก็สิไหลออกมาน้ำนี่แหละครับถาด คนก็สินั่งทาเอาอยู่นี่ครับ นี่ดิน เป็นดินก็ยัง ฝอยบักพร้าวเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับมันก็สิเลี้ยง ไปอย่างนี้แหละครับ อ้าว เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งหม่องมันเลี้ยวเนาะครับอันนี้คือเพิ่นพัก พักพักเบรกครับพักเบรก นี่ครับยายเอ็นจากออกจากเครื่องมาแล้วครับก็สิมายายไว้ในเฮานี่ครับ ยายมานี่ก็สิเป็นระบบน้ำครับ เอาไว้ในเฮาเลย เป็นระบบน้ำ น้ำก็เปิดน้ำหดครับ ก่อนแรกก็สิก่อนสิหดก็ต้องเอาผ้าขาวๆนะครับลงก่อน ปกเพื่อหนังเพื่อบ่ให้น้ำมันถือขี้ดินนี่ครับขี้ดินที่ปกหน้าเขาวะเนี่ย บ่ให้มันฟงกระจายครับต้องเอาผ้าขาวปกก่อน ผ้าขาวปกแล้วก็เปิดสปริงเกอร์ข้างบนข้างเฮาข้างบนเฮานะครับ เป็นระบบน้ำเรียงมาเป็นพันๆถาดแล้วครับมือนี่ นี่ครับสองเฮาครับเฮาหนึ่งอยู่ทางคุณครับ นี่นะครับ เป็นถาดเป็นถาด เครื่องตกเขาเจ้าก็คือว่าวางเห็นบางนึงนะครับ เครื่องตกคนก็ได้ คนนี่เป็นซิบครับนั่ง นี่นะครับก็เลี้ยงทางนี่เป็นปองทางยางเขาเบิ้งครับ ยางเขาว่านปุ๋ยน้ำ ปองกลางนี่ก็ยางเขาไปว่านปุ๋ยครับ เวลาเขามาเก็บมาหยังนี่มันก็สิง่ายครับเขาเฮ็ดเป็นล็อกไว้ให้มีทางยาง พอได้มีห้อยเฮายางไปครับ เกาหลีเป็นตกแบบนี้แหละครับเกาหลี นี่แหละครับหลังจากเขาเข้าไปเบิ้งอันในอันที่มันเลี้ยวๆเนาะครับนี่ก็เป็นสอบขี้ดินเงื่อนล่ะครับ สอบขี้ดินใส่อัน ล็อกนี่ นี่แหละครับเม็ดเขาเพิ่น เม็ดข้าวปลูกเขาเจ้าครับ หลังจากเขาเจ้า แช่ข้าวปลูกเรียบร้อยเนาะครับ เราก็เอามาล่อขึ้นเครื่อง ดีครับระบบบ้านเขาเจ้า สิมีสองคนครับนั่งอยู่นี่ ป้อนถาดเขากันบ่สองคนมันบ่ทันครับ สองคนป้อนเขามานี่ มันก็สิไหลตามล่างมาก็สิมีคนยืนคุ้มครับ คุ้มเป็นสิบอยู่นี่ นี่มีมีเม็ดยาพร้อมครับ เม็ดยาเม็ดเขาเป็นระบบระบบไประบบแรกดินก่อนครับ ดิน ระบบสองมาน้ำครับ ระบบสามมายาเม็ดยา สี่นี่จังเข่าครับ เม็ดเขา รถท้ายมาอีกคือดินครับคือเรียบร้อยแล้วนี่ เอาไปเลี้ยงครับ นี่แหละครับเนื้อสุดครับ โต๊ะนั่งคนเหรอครับนี่ยายอยู่นี่ ต้องซอยกันไว้ๆครับท่านบ่ทัน เครื่องนี่เท่าใดนี่เครื่องนี่ เดี๋ยวถามราคาเพิ่นเบิ่งครับเพิ่นซื้อมาไหม นี่ นี่ 기계 이게 어디 얼마짜리요? 육백 육백만 원. โอ้ หกล้านครับหกล้านวอนครับเครื่องนี่ เครื่องซื้อมาใหม่เลยครับหกล้านวอนครับ บ้านเฮาก็แปรสองแสนเนาะตีเป็นเงินคือ สองแสนถึงบ่ สองแสนถึงบ่ ยุคเบ็กมานอน
เรตเงิน ล้านละสามหมื่นกว่ากับสองแสน
ปั๊มฟ้าบ้าปั๊บแปรสองแสนเนาะแน่นอน แม่นบ่สองแสนแม่นบ่ ลองลองลองคูณมึงดู
สองแสนคันนั้น คันเรตเงินสาม
ลองคูณมึงเด้อพี่น้องเด้อ ยุคเบ็กมานอนคือ หกล้านวอนครับ หกล้านวอน คือเดี๋ยวนี้ก็ตามเรทเงินแล้วครับ เขาเขาที่เฮียอยู่นี่ก็ได้ลำลีลำไรเลยครับทีม <laughs> โอ้ จะซื้อ จะซื้อเครื่องนี่ก็เฮ็ดหน้าอยู่สามปีหมดแล้วครับจึงสิมีเงินซื้อเครื่องมาตก
ว่าเฮ็ดอยู่บ้านเขาบ่ซื้อเด้ผมมาซื้อของเขา คันซื้อของเขานี่ได้ซื้ออยู่
มันจ้างคนได้ ห้าปีหกปีนะสอง
คือว่าล่ะครับ ตกประมาณเกือบสองแสนครับเครื่องนี้ นี่ครับเขาปลูกก็ยังยังหลายอยู่ครับ แล้วครับพ้นงานแตกเอาเอาออกมานะครับ พักเบรกครับช่วงนี้ เอาละครับเก็บบรรยากาศการตกกล้าของเกาหลีให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แล้วครับเอาลุยงานต่อแล้วครับบัดนี้ เป๊ะเป๊ะเป๊ะเอาออกเลย คือบ่หอบเลย เอาหัวดินใส่ นี่แหละครับมันจะออกมาลักษณะนี้เลยเนาะ
ใส่เอาดินใส่แล้วก็มาลงเลย
นี่แหละครับไหลไหลไหลออกมา นี่แหละครับ พี่น้องหลังจากที่ออกมาจากเครื่องเนาะครับ ก็สิมีอีกคนก็สิมาเลี้ยงทั้งที่แหละครับลักษณะเลี้ยง เลี้ยงถาด ก็ เลี้ยงเป็นล็อก นี่นะครับจงไว้แต่ห้อยยาง นี่ครับเพิ่นก็สิเลี้ยง ยาวๆสุดไปสุดพุ่นเลยครับเฮา ตามเฮา เลี้ยงเพิ่นตีล็อกตีล็อกไว้ให้แล้ว เอาจังไดก็ขอบคุณที่เขามารับชมนะครับ ในช่องหนุ่มสกลคนสว่างครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติด ซับสไครบ์ให้นำเนี่ยเด้อครับเด้อ ก็สิถ่ายทำคลิปอื่นๆต่อไปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ